ทานปลาอร่อยต้องที่ครัวจันทร์ผาหนองคายนะคะ นี่ปลากระพงทอดน้ำปลา ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม
งามขนาดนี้
งามขนาดเลย
อีเบลล่า
อีเบลล่า ปลาเนื้ออ่อนค่ะ ป๊าด ทอดได้สวยงามจริงๆ เลยค่ะ ปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม ครัวจันทร์ผาหนองคายค่ะ